อยากเล่นหุ้นปันผล หายังไงให้ได้ตัวเด็ด สวัสดีครับ วันนี้โค้ชกวงสอน Lenhoon เรามาคุยกันว่าอยากเล่นหุ้นปันผล หายังไงให้ได้ตัวเด็ดๆ มาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ ต้องเตือนก่อนว่าการเล่นหุ้นปันผลเนี่ย มันมีกับดักอยู่นะครับ ดูแล้วเนี่ย ต้องเอาไปกลั่นกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการชี้เป้าให้หาหุ้นปันผลตัวเด็ดๆ แต่ว่ากับดักของหุ้นปันผลเนี่ย มันจะมีก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราไปเจอหุ้นปันผลที่เรียกว่าสูงมากๆ ให้ปันผลสูงมากๆ แต่ว่าเอ่อมันเป็นหุ้นปันผลที่ไม่ได้จ่ายปันผลต่อเนื่องมาหลายๆปีเนี่ย หรือจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง หรือกำไรดีในบางปี บางปีก็ขาดทุนหรือกำไรไม่ดีเนี่ย อันนี้ขอให้เลี่ยงนะครับ อันนี้เตือนไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ เสร็จแล้วก็พอสิ่งที่ผมเตือนไปเนี่ย คุณต้องจำก่อนนะ ก่อนไปหา แล้วพอคุณหาแล้วคุณจะได้ตัวเด็ดๆจริงๆนะ ไม่งั้นแล้วคุณจะติดกับดักแล้วไปโดนเขาหลอกเอานะครับ โอเค พอเตือนเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาเราจะมาดูกันในช่วงท้ายนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า จุดประสงค์ที่ทำคลิปเนี้ยเพราะอยากให้คนไทยรวยนะครับ แล้วก็มีความรู้จริงๆ คราวนี้เนี่ย ก่อนก่อนอื่นนะ ที่จะก่อนที่จะไปเรียกว่าดูกันต่อเนี่ย เกริ่นก่อนว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่มีพื้นฐานแล้วให้ไปดูเลื่อนไปดูหลังๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครยังเป็นมือใหม่เนี่ยขอให้ตั้งใจฟัง เพราะว่าคลิปเนี้ยเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆ กับประโยชน์เป็นประโยชน์กับมือใหม่มากๆด้วยนะฮะ คราวนี้ก่อนที่จะมาเล่นหุ้นปันผลเนี่ยคุณต้องล้างความเข้าใจผิดๆกันก่อนนะ เพราะว่าโลกนี้มันจะสอนอะไรที่เหมือนๆกัน แล้วทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยขาดทุนจากการลงทุนมากกว่าที่จะได้กำไรนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสอนพื้นฐานก่อนผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ความเสี่ยงมันมีอะไรประเภทของนักลงทุนที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คุณเป็นประเภทไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของวิธีการหานะครับ เนี่ยผลตอบแทนจากหุ้นนะครับ ปกติมันก็จะมีเรื่องของการกำไรจากการซื้อขายนะครับ แล้วก็เงินปันผลที่ได้ในแต่ละปี ปันผลที่เราได้กันนี่แหละ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ อันเนี้ยเขาจะจ่ายแล้วแต่หุ้นนะ แต่ส่วนใหญ่จะจ่ายประมาณเดือนเมษาของแต่ละปีนะครับ มีนาเมษาพฤษภาประมาณเนี้ย แล้วก็กำไรจากการซื้อขายเนี่ย เรียกว่ามือใหม่ก็คงจะชินกับกำไรส่วนนี้ เพราะว่าหลายๆคนนะครับ เข้ามาซื้อหุ้นเนี่ย ก็เพราะว่าอยากจะซื้อหุ้นที่ถูกๆ เสร็จแล้วพอราคาพุ่งขึ้นไปเยอะๆ ก็ขายทำกำไรถูกไหม เออ อันเนี้ยก็เรียกว่าคงจะชินกับผลตอบแทนด้านนี้แล้วแหละ แต่นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเล่นกำไรจากทางไหนเนี่ย เอาสักทางหนึ่งนะครับ ถ้าอยากได้กำไรจากการซื้อขายเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะไปหาหุ้นที่มีปันผลดีนะฮะ วิธีง่ายๆเลยก็คือหาหุ้นที่ มีแนวโน้มว่ากำไรปีต่อไปเนี่ยจะดี หรือเราคาดการณ์ว่าอีกในปีหน้าเนี่ยรัฐบาลมีโครงการอะไรใหม่ๆแล้วมันจะเอื้อให้กับธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยคุณก็ไปซื้อดักเอาไว้เลยนะครับพอ อ่ากระแสมันมานะราคามันจะหุ้นมันจะวิ่งขึ้นไปเพราะว่า อ่าบริษัทเหล่านี้กำไรมันจะดีตามที่คาดเอาไว้ หรือคนแห่กันมา ซื้อเพราะว่าเขาคิดว่าหุ้นตัวนี้น่าจะดีนะครับคุณก็ซื้อดักเอาไว้มันต่ำๆเนี่ยแล้วก็พอมันพุ่งขึ้นไปคุณก็ขายทิ้งแล้วก็เพ่นนะครับ วิธีพวกนี้ก็คือว่าจะไม่มีหุ้นมันจะไม่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปจุดหนึ่งพอคนเข้ามาเยอะๆแล้วพักมันก็จะร่วงลงมาแรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซื้อตอนหุ้นกำลังขึ้นเยอะๆนะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยที่จะสอนแล้วก็เน้นวันนี้เลยก็คือเรื่องของเงินปันผลเนี่ย หุ้นปันผลถ้าคุณจะเล่น เงินปันผลเนี่ย วิธีมันจะสวนทางกับวิธีแรกมากๆเลยนะ วิธีพวกนี้มันจะเรียกว่า มันไม่ใช่ว่าคุณเห็นหุ้น ถูกๆแล้วคุณไปซื้อมันไม่ใช่นะบางที บางทีเนี่ยหุ้นหุ้นถูกแต่ว่าปันผลแค่หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยหรือกำไรเขาไม่ค่อยจะมีเลยเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าคุณเอาเงินไปกองใน ในธุรกิจที่มันที่มันไม่ดีอ่ะที่มันแย่อืม หรือบางทีเนี่ยคุณไปเจอหุ้น หุ้นที่แบบยักษ์ใหญ่มากๆเลยเป็นบริษัทที่ใครๆก็รู้จักนะแต่ว่าปันผลน้อยนิดนะครับสอง สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นการลงทุนที่ไม่ได้เรื่องเหมือนกันเพราะว่าคุณเอาเงินไปกองในสิ่งที่มันแพงมากๆแล้วหุ้นบางอย่างไม่ได้รับความนิยมแต่ว่า มั่นคงแหละเป็นบริษัทที่ดีมั่นคงทุกอย่างเลยแต่ว่าคนทั้งประเทศเห็นมันหมดแล้วแล้วมันก็มีมูลค่าที่สูงมากนะครับเหมือนกับ คุณบางตัว พี อี ไปสามสิบ สี่สิบนะครับ อย่างเงี้ยเท่ากับว่าคุณเอาเงินกองเอาไว้ สี่สิบปีกว่าจะได้ทุนคืนนะครับเงี้ยมันไร้สาระมากแล้วครับเพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรต้องดูดีๆนะครับ คราวนี้ เรียกว่า ปัจจัยมันก็หลายอย่างเนาะถ้าเกิดใครอยากจะเรียนลึกๆก็สมัครเป็น member รายเดือนนะครับเราจะมีสอน เรียกว่าเทคนิค อย่างรอบด้านเลยเพราะว่าการ วิเคราะห์หุ้นเนี่ยมันจะดูอะไรอย่างหนึ่งไม่ได้แต่ว่าวันนี้จะปูพื้นฐานให้ก่อนนะครับ เนี่ยความเสี่ยงของมันก็คือว่า ถ้าเกิดว่า เรา เล่นเก็งกำไรนะครับเราซื้อไปเนี่ยแล้วหุ้นมันไม่ขึ้นไปตามที่คิดไว้อะเราต้องรีบ cut loss นะครับ cut loss ตรงที่ low ล่าสุดนะฮะ อย่าปล่อยให้มันตกยาวนะครับ เกณฑ์ถามว่าเกณฑ์ในการ cut loss อ่ะ ยังไงดี บางคนเขาตั้งเอาไว้ว่ากำไรต้องได้อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cut loss ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขายทิ้งเลยนะครับ ขึ้นกำไรไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ขายทิ้งนะครับ อันเนี้ยคือวินัยของคนที่เล่นเก็งกำไรนะครับ บางคนก็ตั้งไว้เลยกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ติดลบได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยก็แล้วแต่เกณฑ์ของคนว่าคุณรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนนะครับ แต่เกณฑ์เนี่ยถ้าคุณตั้งเกณฑ์อะไรไว้ คุณต้องใช้เกณฑ์นั้นอย่าง เข้มงวดนะครับ ไม่ใช่ว่า วันหนึ่งตั้งว่ากำไรต้องได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนแค่ ขาดทุนได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอมันตกลงมานิดหน่อยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณก็ขายทิ้งกันหมด อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องของวินัยอย่างหนึ่งที่จะต้องมีในการเก็งกำไรนะครับ อันนี้เดี๋ยว detail เราไปคุยกันในคลิปอื่นต่อนะครับ ติดตามดูได้นะครับ ถัดมาเนี่ยเรื่องของปันผลหรือส่วนแบ่งกำไรที่ไม่คงที่ อันนี้เรียกว่าเป็น เป็นรายได้ที่ คลาสสิกมากนะ เป็นความเสี่ยงที่น้อยน้อยนิดมากสำหรับคนที่ ลงทุนหุ้นปันผลหรือวงเข้าวงการหุ้นมานะครับ เพราะว่า คุณไปทำธุรกิจเนี่ย ต่อให้คุณไปเปิดร้านเองเนี่ยกำไรมันก็ไม่คงที่ทุกปีถูกไหมวันนี้ลูกค้าเข้าน้อยวันหน้าลูกค้าเข้าเยอะ หรือ ไปเจอ เหตุการณ์อะไรที่ทำให้ธุรกิจคุณมีปัญหาเนี่ยกำไรในบางปีมันก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นเรียกว่าเป็น ธรรมชาตินะครับ ไม่ควรจะไปตกใจอะไรมาก แต่ว่ารู้เอาไว้นะครับ มันคือความเสี่ยงอย่างหนึ่งของการลงทุนหุ้น มันไม่เหมือนเก็บเงินไว้ในธนาคารที่ว่าจะได้ดอกเบี้ยทุกทุกปีเท่าๆกัน นะครับ อันนั้นมันคือดอกเบี้ยเงินกู้นะ แต่อันนี้มันคือกำไรที่ได้จากการ ลงทุน แต่ว่ามันก็ทำให้เรามี อ่าเรียกว่า โบนัสก้อนใหญ่ปลายปีได้นะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ หรือก็ถ้าเกิดเก็บสะสมเงินระดับหนึ่งเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องเยอะนะครับ ก็สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้สบายๆเลย นะ เอาเนี่ยเรามาดูก่อนว่าคุณเนี่ยเป็นประเภทไหนนะครับ ก่อนที่คุณจะ เล่นหุ้นให้ได้ กำไรงามๆนะครับ คุณต้องแยกตัวเองก่อนว่า ตัวเองอยู่ในหลุมไหนนะครับ เป็น เรียกว่าเป็น เซียนทางด้านไหนนะถ้าเป็นเทรดเดอร์เนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าคุณจะเก่งเรื่องของการเก็งกำไรคาดการณ์อนาคตได้นะครับ ว่าตัวนี้น่าจะไปนะครับ เป็นเทรดเดอร์นะครับ คุณไม่ใช่นักลงทุนนะครับ คุณเป็นนักเก็งกำไร ย้ำอีกครั้งนึงครับ คุณเป็นนักเก็งกำไรนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่นักลงทุนนะครับ แบบเนี้ยคือ จะเป็นเรื่องของการ เก็งกำไรในระยะสั้นนะครับ ส่วน value investor นะครับ อันเนี้ยเขาจะเน้นวิธีของเขาก็คือซื้อหุ้นที่มีปันผลดีนะครับ แล้วก็จ่ายปันผลต่อเนื่องสม่ำเสมอมา แล้วเขาก็จะซื้อตอนที่ตกลึกๆนะครับ แล้วเขาก็จะไม่มีวันขายหุ้นนั้นเลยนะครับ อย่างที่ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดเอาไว้นะครับ อันนี้คีย์ทองคำเลยนะว่าหุ้นที่ดีเนี่ยไม่มีเวลาที่ดีที่สุดในการขาย แต่แต่มีแต่เวลาที่ดีที่สุดในการซื้อเวลานั้นคือวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปหวังว่าหุ้นมันจะตกมาลึกๆ หรือคุณกำเงินสดรอเก็บไว้ในธนาคารรอหุ้นตกนะ บางที ห้าปีสิบปีมันก็ไม่ตกมันไปเรื่อยๆก็มีนะครับ อันเนี้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นหาหุ้นดีๆแล้วก็ซื้อไปเลยนะครับ ปันผลต่อเนื่องแล้วก็กิจการที่ดี เดี๋ยว detail เราไป ดูกันต่อนะฮะ ส่วนประเภทที่สามเนี่ยเรียกว่า เป็นเรียกว่าจุดเริ่มต้นนะครับของการลงทุนอย่างง่ายๆนะครับ ดี ซี เอ นะครับ Dollar Cost Average เรียกว่าเงินเดือนของคุณออกมาเนี่ยเท่าไหร่กันเอาไว้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะมาซื้อทุกเดือนทุกเดือนไม่ต้องไปดูอะไรมาก วิธีดูง่ายๆก็คือหาหุ้นที่จ่ายปันผลต่อเนื่องแล้วก็ จ่ายปันผลต่อเนื่องแล้วก็เรียกว่ามี มีมีความมั่นคงนะฮะอันนี้เน้นปันผลแล้วก็เรียกว่าเป็นวิธีการเริ่มต้นในการที่เราจะไม่เอา อารมณ์ลงไปเล่นหุ้นนะครับไม่ไปกลัวนะครับเวลาที่ราคาหุ้นขึ้นไปเยอะๆแล้วก็ไม่ ไม่กลัวเวลาที่มันตกลงมาแรงๆนะครับทำให้เรา ซื้อได้ในราคาค่าเฉลี่ยของตลาดในช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งนะครับถ้าคุณลงทุนทุกๆเดือนไปตลอดห้าปีคุณก็ได้ค่าเฉลี่ยต้นทุนห้าปี ขึ้นลงยังไงสุดท้ายคุณจะได้อยู่ตรงกลางนะครับราคาอยู่ตรงกลาง เป็นการซื้อธุรกิจที่ เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ก็นั่นแหละมันก็มีความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าคุณไปซื้อหุ้นตัวที่มันกำลังขึ้น นะครับหลายๆปีเนี่ยสุดท้ายคุณก็ได้ต้นทุนที่สูงขึ้นนะแต่ถ้าคุณไปซื้อตัวที่มัน กำลังถูกลงแต่ว่าธุรกิจดีเนี่ย ราคามันถูกลงอ่ะคนไม่สนใจอ่ะคุณก็จะต้นทุนที่ถูกลงมากๆมากๆเลยนะแต่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกมันทุกอย่างมันมีความเสี่ยงรายละเอียดต้องมาเรียนรู้กันต่อนะครับ ก็อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะครับจะได้ มีความรู้รอบด้านแล้วก็ ไม่ตกเป็นเหยื่อง่ายๆนะครับ คราวนี้วิธีหาปันผลไงให้ได้ตัวเด็ดๆนะครับตอนนี้ก็เข้าไปที่ เซ็ต เอช ดี นะครับ settrade ดอท คอม เซ็ต เอช ดี แล้วเลือกหุ้นที่สนใจนะครับไปดูหมวดงบการเงินอ่ะล่างสุดคืออัตราส่วนเงินปันผลนะครับไอเนี้ย เป็นจุดที่เรียกว่าเด็ดมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่ ตอนนี้ Settrade นะครับเขามี เครื่องมือใหม่นะครับ เวลาเราเข้ามาที่ Settrade เสร็จมาที่สรุปภาพรวมตลาดแล้วไปจัดจัดอันดับ Top Ranking เนี่ย เราเลือกที่ Top Dividend Yield เห็นไหม เนี่ยเลือกที่ Top Dividend Yield มันจะมีหลายอย่างให้เลือกครับเนี่ย สุดแต่แต่ว่าเราอ่ะมาที่ Top Dividend Yield นะครับเนี่ยมันก็จะ บอกเลยว่า หุ้นปันผลที่อยู่ ให้ปันผลตัว top top เลยเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างเรียกว่าปันผลเยอะๆแต่อย่างที่ผมบอกนะครับคุณต้องไปดูงบการเงินเขาด้วยว่าที่ประวัติที่ผ่านมาเนี่ยมีการจ่ายปันผลตลอดมาต่อเนื่องอย่างน้อยห้าปีหรือเปล่านะครับ เกณฑ์ของผมเลยนะครับหุ้นตัวไหนที่มีการจ่ายปันผลต่อเนื่องมาอย่างน้อยห้าปีติดกันขึ้นไปแล้วก็มีการเจริญเติบโต ของธุรกิจนะครับ อ่าเรียกว่าทุกๆปีมี net profit ไม่ขาดทุนแล้วก็มี อ่าสินทรัพย์รวมหักลบกับหนี้สินเนี่ยเหลือส่วนผู้ถือหุ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ตัวนั้นน่ะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดบางตัว ตัวไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ดีๆจ่ายปันผลเยอะบางปีไม่มีเลยบางปีมีมั่งไม่มีมั่งอันเนี้ย ใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยเราก็ไปหาดูนะครับ เรียกว่า เราสามารถที่จะ ค้นดูแล้วก็ไปดูงบการเงินได้นะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยวิธีเราที่เราจะดูว่าเงินปันผลของมันในกี่บาทนะครับ แล้วก็ สามารถเข้าไปดูที่ หุ้นนั้นๆนะครับ แล้วเราก็มาดูที่ข้อมูลงบการเงินนะฮะอันนี้ตัวอย่างนะครับวิธีการเข้าดูนะ เราก็จะมาดูที่ นะฮะ นี่ เห็นไหม อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนนะครับ เนี่ยมันก็จะมีย้อนหลังไปนะครับห้าปีมีการจ่ายปันผลต่อเนื่องไหมนะ นี่เราก็จะเห็นได้ว่าสินทรัพย์กับหนี้สินเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสินทรัพย์ มากขึ้นไหม หนี้สิน เป็นยังไงบ้างสัดส่วนหนี้สินต่อทรัพย์สินเนี่ยเยอะมากไหมนะครับ ดูธุรกิจดูง่ายๆนะครับทรัพย์สินเนี่ยต้องมากกว่าหนี้สินเยอะพอสมควรนะครับหนี้สินเยอะๆเนี่ยก็ถือว่าไม่ดี แต่สุดท้ายมันต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเขา หนี้สินเนี่ยเอาไปสร้างรายได้ในอนาคตหรือเปล่าถ้าเป็นหนี้สินที่เอามาขยายธุรกิจมันก็ต้องเป็นข้อยกเว้นบ้างนะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ไม่ได้เจาะจงว่าตัวไหนนะครับอันนี้สอนวิธีดูนะ เรามาดูกัน เนี่ย ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย มันก็คือ สินทรัพย์ลบกับหนี้สินนะครับมันก็จะได้ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนของผู้ถือหุ้น เยอะขึ้นเนี่ยก็แสดงว่า ภาพรวม ภาพรวมของสินทรัพย์เนี่ยที่เอามาลบกับหนี้สินแล้วมันก็จะทำให้ผลรวมผลสุดท้ายของเราเนี่ยส่วนของเราเนี่ยมันเยอะขึ้น ลงเงินไปครับทรัพย์สินของบริษัทมันต้องมากขึ้นทุกอย่าง เรียกว่า net net เลยเนื้อ net net ของเรามันต้องเยอะขึ้นนะครับถ้าไม่เยอะขึ้นนี่ไม่ใช่หุ้นที่ดีนะ อันเนี้ยเราก็มาดูอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนเห็นไหมเขาจ่ายทุกปีไหม บางปีเยอะบางปีน้อยแต่ก็อาจจะแต่ก็มีจ่ายทุกปีนะครับก็ถือว่าธุรกิจเนี่ยทุกอย่างมันก็มีขึ้นมีลงนะ อันนี้เราก็ดูได้หลายอย่างนะครับ เราจะประเมินเนี่ย พี บี วี เนี่ยก็คือราคาต่ออัตราส่วนราคาต่อ มูลค่าทางบัญชีนะครับ ถ้ามันเท่ากับหนึ่งก็เท่ากับว่ามูลค่าจริงมันก็เท่ากับราคาที่เราซื้ออยู่ แต่ถ้าอยู่ที่ อยู่ต่ำกว่าหนึ่งแสดงว่าเราได้หุ้นถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริงนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นวิธีดูเบื้องต้นนะครับ อ่า นั่นแหละ เนี่ยหลักๆแล้วมันก็คือวิธีดูของเรานะครับ อ่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับที่เข้ามา เรียนรู้ในวันนี้นะครับใครสนใจที่จะเรียนรู้อย่างลึกซึ้งนะครับก็สามารถสมัครรายเดือนได้นะครับแค่เดือนละ สามพัน บาทนะครับคุณจะได้ข้อมูล ที่จำเป็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็จะมีเรียกว่า วิธีเด็ดๆเจ๋งๆลึกๆนะครับมาสอนคุณจนคุณเป็นเซียน โกยเงินในตลาดหุ้นได้สบายๆเลยนะครับ คราวนี้คน อีกนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่บางคนบอกว่าอยากเล่นหุ้นทำไงดีนะครับเนี่ยวิธีเปิดพอร์ตนะครับก็เราต้อง รู้ก่อนนะครับบัญชี ซื้อขายหลักทรัพย์มันมีสามประเภทนะครับแล้วก็โบรกเกอร์หรือนายหน้าคืออะไรนะครับประเภทแรก cash balance คือมีเงินเท่าไหร่ก็เล่นได้เท่านั้นนะครับ ฝากเงิน ห้าพัน บาทคุณก็ซื้อหุ้นได้ ห้าพัน บาทเนี่ยปลอดภัยที่สุดสำหรับมือใหม่นะครับบัญชีเงินสดเนี่ยคือฝากเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เทรดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าฝากเงินสัก สักอ่า อ่า เรียกว่า สามแสน เงี้ย คุณเทรดได้ถึงสองล้านกว่าบาทนะครับแต่ถ้าขาดทุนมาคุณก็ต้องจ่ายด้วยนะครับเงินที่ขาดทุนนะมีความเสี่ยง credit balance ก็เรียกว่าให้วงเงินมาเทรดนะครับได้กำไรก็เอากำไรไปนะครับคุณจ่ายดอกเบี้ยที่กู้เข้ามาด้วยแต่ว่าถ้าเกิดขาดทุนคุณต้องจ่ายทั้งดอกเบี้ยทั้ง ส่วนที่หายไปนะครับส่วนที่ขาดทุนนะครับก็เรียกว่ามีความเสี่ยงนะครับ มือใหม่ให้เป็นบัญชี cash balance นะครับมีเงินเท่าไหร่ลงทุนเท่านั้นนะครับพอตัว โบรกเกอร์หรือนายหน้านี่มีเยอะแยะเลยนะครับติดต่อธนาคารได้เลยหรือบริษัทหลักทรัพย์ได้นะครับเนี่ยเยอะแยะนะครับลองดูนะครับติดต่อไปดู ถามว่า เหมือนหรือต่างกันไหมผมก็ว่ามันก็เหมือนเหมือนกันแหละแต่ว่าเขาอาจจะมีโปรโมชั่นของเขานะครับสอบถามดูได้นะครับ ก็สำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเงินต้นนะครับ แล้วก็คุณก็ไปสมัครได้เลยนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมในคลิปในวันนี้แล้วก็ติดตามผมได้ที่ channel Lenhoon นะครับกด Subscribe เพื่อที่จะ ไม่พลาดทุก การลงทุนนะครับแล้วก็เทคนิคเด็ดๆนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ